ตีสนิทสะกิดกอง
ไปแค่อยากจะบอกไม่ได้ลวงไม่ได้หลอกฉันแพ้ความโสดเธอได้โปรดเธออย่ามองเป็นอย่างนั้นแค่อยากจะมีเธอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจี๊ดริดและตีสนิทสกิดกองมาแล้วนะคะ มาพร้อมกับภาพความสนุกสนาน จากเบื้องหลังกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ๆ ของค่ายอาร์สยามค่ะ แล้ววันนี้จี๊ดริดพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตแถวร่มเกล้าค่ะ เพื่อมาตามตีสนิทกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของศิลปินสาวสวยแสนซน มีเสน่ห์ที่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ต้นข้าว อาร์ สยามค่ะ ที่วันนี้มีเพลงใหม่มาให้แฟนเพลงได้ฟังและโยกตามกันด้วยล่ะค่ะ นั่นก็คือเพลงไม่ไหวจะโสด เพลงจังหวะสนุกสนุกตืดตืดเต้นได้โยกได้ตามสไตล์วัยรุ่น แล้วในวันถ่ายมิวสิกก็มีเพื่อนศิลปินมาเยี่ยมที่กองด้วยล่ะค่ะ แต่จะเป็นใครเราไปชมกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้นข้าว อาร์ สยามค่ะ วันนี้นะคะต้นข้าวก็อยู่ที่กองถ่าย เอ็ม วี ไม่ไหวจะโสดของต้นข้าวเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้นข้าวก็เออมีเรียกว่าเป็นตัวประกอบ <laughs> ตัวประกอบนะคะเอ่อน้องเพลง อาร์ สยามค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทำไมเนี่ยวันนี้เนี่ย
ก็กลับมาเดินเล่นแถวนี้เอาไม่ใช่ ก็วันนี้มาเอ่อมาเป็นกำลังใจนะคะให้พี่สาวคนสวย
<laughs> จะว่า นะ
พี่ข้าวพี่ข้าวเมื่อกี้ที่พี่ข้าวเต้นเพลงไม่ไหวจะโสดเพลงเห็นท่าเต้นอะสอนเพลงเต้นบ้าง
ค่ะ ได้เอาไปทำอะไรเต้นทำไม
แบบเผื่อ ก็เผื่อเวลาพี่ข้าว
ห้ามแย่งงานพี่นะ
เผื่อเวลาพี่ข้าวไม่สบายเผื่อแบบติดธุระอย่างงี้เพลงจะได้ไปรับงานแทนไงคะโอ้โห
มีแผนการ อ่ะอ่ะมาสอนนิดนึงค่ะ
ทำยังไงคะ
แค่อยากจะบอกไม่ได้ลวงไม่ได้หลอกฉันแพ้ความโสดเธอได้โปรดเธอ
ท่าเต้นหรือท่าไล่แมลงวัน
ถ้าเต้นสีมันจะ
โอเค
จำง่ายๆไงเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเค
อ่ะโอเค แล้วก็ยังไงต่อคะ ไหนไหนพี่ร้องแล้วน้องเต้น
ไปแค่อยากจะบอกไม่ได้ลวงไม่ได้หลอกฉันแพ้ความโสดเธอได้โปรดเธออย่ามองเป็นอย่างนั้นแค่อยากจะมีเธอเอาไว้คอยมองหน้าแค่เวลาที่สั่น
เป็นยังไงบ้างคะท่าเต้นของพี่ต้นข้าว
บอกเลยค่ะว่าไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยจริง ๆ ค่ะ ก็สนุกสนุกค่ะสวยค่ะ
สวยไหมสวยไหม
แล้วก็รู้สึกแบบว่าพอเต้นแล้วมันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยเลิศ
แหมน้องเพลงค่ะ ปากก็บอกว่าไม่เหนื่อย แต่จิริตแอบได้ยินเสียงหอบนะคะ แต่ซ้อมเต้นไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะจิริตเชื่อว่าเพลงนี้มาแน่นอนค่ะ ว่าแล้วจิริตก็ขอตัวไปซ้อมเต้นก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกับภาพความสนุกสนาน จากเบื้องหลังกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง ไม่ไหวจะโสด ของต้นข้าว อาร์ สยามได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ตีสนิทสะกิดกอง